บนชายหาดที่ไม่เชิงว่าจะมีการขาดแคลนน้ำ แต่เพื่อไม่ให้ตัวแห้งผาก สัตว์บางชนิดเคลื่อนไปตามคลื่น ปูผีเกาะติดลูกคลื่น ส่วนหนึ่งเพื่อความชุ่มชื้นและเพื่อเก็บกวาดอาหารที่ถูกซัดขึ้นมา ทั้งยังซ่อนตัวในทราย เพื่อให้ร่างกายเย็น แต่ละตัวขุดอุโมงค์รูปตัววาย ช่องหนึ่งนำลงไปสู่ทรายเปียกๆ ส่วนอีกช่องคือเส้นทางหลบหนียามเมื่อโดนโจมตี ประดุจดังเครื่องมือขุดขนาดจิ๋ว ปูโกยทรายออกจากโพรงของมัน ซ้อนกันเป็นชั้นๆ รูปร่างเหมือนพีระมิดกองอยู่ปากทางเข้าอุโมงค์ จะเกิดการต่อสู้เมื่อแต่ละตัวต้องการแสดงความมีศักดินาในสังคมปู การแย่งอาหารก็เป็นไปด้วยความรุนแรง ทุกพฤษภา แมงดาทะเลซึ่งที่จริงเป็นญาติกับแมงมุม จะมาขึ้นที่หาดนิวเจอร์ซีย์ ตัวผู้จะออรอบตัวเมีย พยายามจะผสมกับไข่ที่ตัวเมียวางไว้ในทราย เมื่อแมงดาปรากฏขึ้นครั้งแรก ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อนยุคไดโนเสาร์ บนบกนั้นปราศจากสัตว์นักล่า ชายหาดคือแหล่งอภิบาลชั้นดี แต่หลายสิ่งเปลี่ยนไป บัดนี้ฝูงนกทะเลอพยพนับแสนๆตัว พากันแวะมาที่นี่เพื่ออิ่มอร่อยกับไข่แมงดาทะเล ไข่ถูกจิกกินอย่างง่ายดาย แต่ทว่าแมงดาตัวเมียตัวเดียวสามารถวางไข่ได้ถึงปีละ แปดหมื่น ฟอง เพราะฉะนั้นย่อมต้องมีเหลือรอด